ได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคน
เพราะว่าจะต้องมีการลอดใต้แล้วก็วนกลับ และหลังจากที่วนกลับมาแล้ว ทุกๆจุดที่ผ่านมา
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
<laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ Asiatique The Riverfront ว้าว
เอเชียทีคเดอะเดวิล เดี๋ยววันนี้เราจะมาดินเนอร์กันที่
เรือ Royal Princess Cruise นะคะทุกคน
เป็นเรือสามชั้นนะครับ อ่า เป็นเรือสุดหรูเลยแหละสามชั้น take view ได้สามร้อยหกสิบองศา วันนี้จะเป็นอาหารประเภท
อ่า แบบบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ บอกเลยว่าอร่อยดีแถมเป็นบุฟเฟ่ฮาลาลอีกด้วย
ใช่ วันนี้เนื้อพรีเมียมและแซลมอนพรีเมียมจัดเต็ม
อ่า ในราคา เก้าร้อยหกสิบ บาทค่ะทุกคน
เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเรือละ ก็เดี๋ยวรอแล้วกันว่าบนเรือจะเป็นยังไง
อ่า
อย่าลืม ไปหิวกันกับเรานะครับ
ไปกันเลยจ้า ตอนนี้เรากำลังเดินมาตรงจุดจำหน่ายตั๋วเรือนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างโกดังเจ็ดและโกดังแปด เพื่อจะมาเอาเอ่อลงทะเบียนกันก่อนเนาะเขาเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเลย
ตั๋วจะมีสามสิบสองใบนะคะ
ค่ะ
น้องเล็กไม่มีตั๋วนะคะ
ได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจอง สามสิบ ใบกันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือปังปุริเย่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เดินเล่นไปก่อน เรากำลังจะขึ้นเรือกันแล้วทุกคน
คนข้างหน้าไปแล้ว
อ่า เรือคันของเราชื่อว่า Royal Princess Cruise เราอยู่ตรงนี้เลย
นัดนีนจะเข้าไปด้วยไหม
เข้าไปด้วยสิ นั่นนีนไปแล้วน่ะ อยู่ข้างบน
ไหน
เดี๋ยวเราขึ้นดาดฟ้าเลย
และนี่คือเมนูอาหารของเขานะคะ มีทั้งสลัดแบบนี้เลยผักสดๆมากมาย ส้มตำก็มาจ้าทุกคน แซ่บๆกันไปเลยทีเดียว นี่ก็เป็นข้าวนะคะ พวกข้าวหมก สปาเกตตี้ กับบรรยากาศแบบนี้พร้อมเนื้อจ้า หั่นสดๆนะคะ จานต่อจานแล้วก็ราดซอสกันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกุ้ง หอยนะคะ แล้วพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้กับเราเลย แล้วก็จะมีเค้ก ตัวนี้ก็จะเป็นเค้กฝอยทอง แล้วก็ตามมาด้วยซุปเห็ดนะจ๊ะ เราก็กินกันฟินๆไปจ้ะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศกันไปนะจ๊ะ
ราดแบบน้ำซอสเกรวี่แบบฉ่ำๆ ซึ่งเมื่อกี้เราไปเอากันมา
มาไปเอาแฮมให้หนูเพิ่มได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปเอาแฮมให้ลูกเพิ่มนะคะ โอ้ be careful ไม่โดนหรอกเพราะฉันเตี้ย เอ้ยเฉียดหัวไปเลย เฉียดหัวไปเลยค่ะสะพานพุทธ จบไปแล้วนะคะกับทริปล่องเรือที่เอเชียทีคนะคะ กับเรือ Royal Princess Cruise นะคะ
กับสภาพเด็กที่หลับตั้งแต่บนเรือ
<laughs>
เดิน
หลับหลับตั้งแต่ครึ่งทางเลยค่ะ
เดิน เดินแบกกันมาตั้งแต่ท่าเรือ หนักมากเลยตอนนี้กำลังรอรถแก๊ปอยู่
<laughs> อ๋อ
มันดึกแล้วเลยไม่ขับรถมา
ใช่ใช่
ก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันละ
ก็บนบนเรือนะคะก็จะมีพวก การแสดงไทยพวกหนุมาน เอ่อร้องเพลงต่างๆนะคะ ก็จะมีความบันเทิงมากมายเชียว
อืมมีเพลงให้ฟังตลอดทางเลยอะ
มีเพลงให้ฟังตลอดทางใช่
ดนตรีสดอะ
บุฟเฟ่อาหารลายเยอะ แต่ว่าคนก็เยอะเช่นกัน
แนะนำให้มาวันธรรมดา
แนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่านะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
ใช่ ต่อคิวยาวมากวันอาทิตย์ ก็เข้าใจว่ามันเป็นวันหยุดยาวนะ มันก็คนน่าจะเยอะตามสไตล์
อ่ะ ไปงั้นเราขอปิดทริปไว้เท่านี้แล้วกัน
ค่ะ ถ้าใครอยากตามรอยแบบเรานะคะ ก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้นะ เก้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้น
ไปแล้ว
กับ ค่ะ ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วจุ๊บๆ <chuckles>
<laughs>